สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกันกับรายการลุงน้ำตาลพาทำนะครับก็ วันนี้ลุงน้ำตาลมาอยู่ที่ <coughs> คลองวังเจ้านะครับ ตรงนี้เป็นเขตของจังหวัดตากนะครับที่อำเภอคลองวังเจ้านะครับใกล้ๆอุทยานคลองวังเจ้านะครับก็มาตรวจเช็คตู้น้ำมันซิงเกอร์รุ่นเก่านะครับเกตลิสรุ่นเก่าตัวนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่า จะต้องแก้ไขอะไรบ้าง เบื้องต้นเดี๋ยวจะลองหยอดเหรียญหยอดแบงก์ก่อนนะครับ คุณนี้ทำเลย มาคุณนี้มาเป็นลูกมือวันนี้ อันดับแรกลองหยอดเหรียญหยอดแบงก์ก่อนเลย <coughs> ไม่กิน ตัวหยอดแบงค์น่าจะเป็นของแป้งมานี่อันนี้แปลง เหมือนแปลงมาแปลงหน้าตู้มาใช่ไหม น่าจะเป็น ไม่ NK77 แท้ก็ TN20 ก๊อปนะครับ โอเค <coughs> จากตรงนี้ไป อะไรอะน้ำตกคลองวังเจ้าอะไรเนี่ย
ก็ไปทางนี้ครับ
อ๋อ
ประมาณ 20 โล
โอ้ไกลเหมือนกัน
ใช่ไหม
โอเคเหรียญแบงก์กินมาลองกดจ่ายดู หาแกลลอนใช้ได้ไหมครับเนี่ย ใช้ได้ไหมแกลลอนนั้น
เตรียมมาให้นะ
โอเค มากดจ่าย ตัด กดและตัดนะครับ โอเคเดี๋ยวต้องมาเปิดดูด้านข้างนี้นะครับ เนี่ยตรงด้านข้างเนี้ย ว่ามันเป็นจากสาเหตุอะไร อันดับแรกนะครับเดี๋ยวลุงน้ำตาลจะวัดไฟที่ power supply ก่อนนะครับตัวนี้ เนี่ยเจ้าตัวเนี้ย ว่าไฟออกปกติหรือเปล่า ตัวนี้เป็นบอร์ดสี4จอนะครับบอร์ดซิงเกอร์4จอ ก็เป็นรุ่นแรกๆรุ่นเก่าๆของบอร์ดสีเขานะครับ มา เดี๋ยวมาวัดไฟกันก่อน ก็
จงหัวจ่ายมีหมด
ตอนนี้ มีครับมีหมดทุกอย่างแหละ ตอนนี้ก็ถอดเจ้าขา ด้านล่างนี่ละ ก็คือถอดออกละด้านข้างนะแขนมันด้านข้างก็มาดูมันจะมีปั๊ม solenoid มี flow sensor นะครับอยู่ด้านใน มาเดี๋ยวมาดูกันว่าเสียตัวไหน จริงๆ พี่มองว่าเป็น solenoid ตอนนี้หลังจาก เปลี่ยนท่อข้างในนะครับไล่เช็ค พวก flow solenoid แล้วเปลี่ยนท่อด้านในมา ทีนี้ก็จะมาลองตวงลิตรกันนะครับเดี๋ยวจะให้คุณนี้ตวงลิตร อ่ะ1 2 3 จะดูว่าจะตรงลิตรหรือเปล่านะครับ
ตั้งเป็นเนาะ ตั้งเป็นเนาะ
เป็นก็เนี่ยผมตวงลิตรให้จะตั้งลิตรให้ ก็ตรวจให้เนี่ย
ล้น
พอดี ก็พอดีเป๊ะเลยนะครับ เนี่ย เกินนิดนึง นี่นะครับเกินประมาณ นิดนึง เดี๋ยวลุงน้ำตาลจะตั้งให้ใหม่นะครับจะตั้งลิตรให้ใหม่ให้ตรงลิตรนะครับจะลดลงไปนิดนึงนะครับ ไปเดี๋ยวไปดู
การเราตัว
วิธีการตั้งลิตรนะครับเดี๋ยวลุงน้ำตาลจะดูที่บอร์ดตัวนี้ว่าเป็นตัวรุ่นไหน เป็นปุ่มกดนะครับ นี่นะครับปุ่มกดเนี่ยขาวๆเนี่ยเรากดเข้าไปเลยให้มันดังติ๊ด แต่จริงๆไม่อยากสอนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคนที่ ไม่คิดไม่ดีก็ จะไปปรับให้มันลดลงพอลดลงปุ๊บ ก็ถ้าเกิดมีปัญหามีคนร้องเรียนขึ้นมาก็จะ อาจจะโดนไอ้นี่นะครับ มีปัญหาโดนจับได้นะครับถ้าไปโกงลิตรเขานะ มาเดี๋ยวลุงน้ำตาลจะมาลดลงนิดนึง ให้เป็นสัก30 330นะครับ แต่ต้องบอกนะครับ ค่า K ตัวนี้เนี่ยอย่าไปตั้งตามที่ลุงน้ำตาลบอกนะครับพอตั้งเสร็จแล้วก็ต้องวัดลิตรนะครับต้องตวงลิตรด้วยกาตวงลิตรตัวนี้ เพราะว่าค่าแต่ละตู้มันจะไม่เท่ากันนะครับ ไป บอกมาหน้าปกติแล้วเดี๋ยวจะลองหยอด47.50 บาท ดูว่า ได้พอดีไหม คนนี้หยอด47 บาท เพราะแค่50 ตังค์ไม่มีผลนะครับ หลังจากคนนี้หยอดไป47 บาทแล้ว มันก็จะขาดแค่50 ตังค์ ไม่ได้อีกเหรียญ มา คนนี้มาเลย กดจ่าย ก็ตู้นี้นะครับอยู่ที่อะไรนะ
ที่อำเภอวังเจ้า
อำเภอวังเจ้านะครับตำบลเชียงทองนะครับเป็นตู้ซิงเกอร์ตู้เนี้ยของร้านเนี้ย
ตำบลเชียงทอง
รับประกันโดยลุงน้ำตาลนะครับว่าตรงลิตรแน่นอนนะครับไม่มี นี่นะครับ ตรงลิตรแน่นอนนะครับ
ตรง
ไม่มีการโกงน้ำมันกันนะครับคือน้ำมันเนี่ยตรงลิตรแน่นอน ก็เป็นตู้ซิงเกอร์ตัวนี้นะครับถ้าใครมาเติมที่นี่ยังไงก็รับประกันนะครับว่าได้น้ำมันตรงลิตรแน่นอนนะครับ ไป มา test รอบสุดท้ายนะครับ test ลิตรรอบสุดท้าย อ่ะกดเขียว มา ดูกัน ลุงน้ำตาลหยอดขาดไป50 ตังค์นะครับ แต่50 ตังค์ก็นิดนึงไม่มีผลหรอก พอดีเป๊ะนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ <coughs> ก็สำหรับ EP นี้ลุงน้ำตาลมาทำงานที่อำเภอคลองวังเจ้าตำบลอะไรนะครับ
ตำบลเชียงทองครับ
ตำบลเชียงทองก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเปลี่ยนท่อน้ำมัน
เจ้า
ข้างในให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เช็คลิสต์เช็คอะไรให้เรียบร้อยนะครับล้นไหม ระวังล้น เช็คลิสต์เช็คอะไรให้เรียบร้อยก็โอเคเลย ตอนนี้ ใช้งานได้ปกตินะครับ ก็ สำหรับ EP นี้ลุงน้ำตาลก็ มาทำงานที่กำแพงเพชรก็เสร็จ ไปด้วยดีนะครับ ก็เดี๋ยว EP หน้าลุงน้ำตาลจะไปทำอะไรที่ไหน ก็มาติดตามกันอีกทีนะครับแล้วก็ EP นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ